สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เกดจะมารีวิวที่เขียนคิ้วแบบเจลนะคะ พอดีว่าไปซื้อมาแล้วมันใช้แล้วถูกใจ ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆค่ะ ผู้หญิงที่เขียนคิ้วยาก ใช้ดินสอเขียนยากนะคะ ใช้แบบเขียนเจลเนี่ยของเมลินดาเนี่ยใช้ดีมาก ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อเมลินดานะคะ เกดซื้อมาในราคา 100 บาทเท่านั้นนะคะ เขียนดี ดูผลงานนี่ ปกติถ้าใช้ดินสอมันจะเป็นก้อนๆแบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเท่ากัน มันจะไม่เนียนแบบนี้นะคะ ถ้าเวลาหมายถึงเขียนเองไม่ค่อยเก่งด้วยนะคะ เขาจะแถมแปรงมาให้1อันค่ะ ตัวแปรงตัวเนี้ยใช้ดีค่ะ ตัวแปรงตัวขนแปรงค่ะ นุ่มเกลี่ยง่ายนะคะไม่แข็งไม่เจ็บคิ้ว แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป เราสามารถวาดเป็นเส้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ เกดจะได้กระปุกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เนื้อครีมไม่แข็งแล้วก็ไม่เหลวไม่นิ่มจนเกินไปกำลังดี นี่นะคะ ป้ายๆมาเขียนได้เลย สวยมาก สีสวยมากนะคะ เข้ากันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้านะคะ แต่ว่าถ้าให้ถ่ายวิดีโอไปแล้วแต่งไปวิดีโอ <laughs> นานมากค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะ